คุณสามารถได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ แค่คุณรู้ทันความคิดของตัวเองครับ เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ณที่นี้นะครับ คุณมีเป้าหมายที่ใหญ่มากๆ ร่ำรวยขึ้น ยอดขายเพิ่มมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น สุขภาพดี และมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นครับ แต่แน่นอนครับว่าหลายคนมีความเชื่อที่จำกัดในระหว่างทาง ความคิดแบบนี้ครับ มันคอยหยุดยั้งคุณไม่ให้ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่โอป้าจะแนะนำคุณนะครับในคลิปนี้นะครับ อยากให้คุณฟังให้จบ เพื่อให้คุณได้วิเคราะห์แล้วก็นำไปใช้ เพื่อความสำเร็จที่แท้จริงของคุณครับ เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายใหญ่มากขึ้น มันจะมีแรงกดดัน แรงต้านเยอะมากๆ ตั้งแต่ตอนที่คุณเริ่มลงมือทำระหว่างทางจนไปถึงตอนจบนะครับ และแน่นอนครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางคือ ความคิดและความเชื่อที่จำกัดครับ หลายคนปล่อยมันผ่านไป เพราะคิดว่าถ้าฉันพยายามมากกว่าเดิม ฉันก็อาจจะชนะในเกมธุรกิจนี้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปต้านตัวเองครับ คนส่วนใหญ่ชอบมีแรงต้านกับตัวเองครับ จนมันเหนื่อย พอเวลาที่เราต้านกันกับตัวเราเองเนี่ย มันใช้พลังงานเยอะมากๆครับ และมันไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลย อย่าปล่อยให้ความเชื่อนั้นมันผ่านไป แต่จงกลับไป list ดูซิว่ามันมีความเชื่ออะไรที่ตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้น จนถึงณปัจจุบันนี้ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง และทำงานกับความเชื่อนั้น อะไรเป็นสาเหตุทำให้เราคิดแบบนั้น อะไรทำให้เรารู้สึกแบบนั้น และไม่ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ก็ลองเขียนใส่สมุดดู และลองใช้เวลาทบทวนครับ นั่งถามตัวเองว่าทำไมฉันจึงมีความเชื่อแบบนี้ อะไรจะทำให้ฉันออกจากจุดนี้ได้ เวลาที่คุณนะครับกลับไปทบทวนทำงานกับความเชื่อที่จำกัดของคุณ คุณจะได้ทรัพยากรใหม่ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตและพฤติกรรมตามข้อจำกัดที่มันเกิดขึ้น แต่คุณกำลังปรับตัวปรับสภาพแวดล้อมทั้งหมด ให้สามารถก้าวข้ามผ่านความเชื่อนี้ได้ครับ สมมติคุณเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นน้องใหม่ในวงการธุรกิจครับ มันจะสำเร็จได้อย่างไร แน่นอนครับ มันสำเร็จยังไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบนี้ตลอดไป แต่เปลี่ยนใหม่ครับ ฉันจะปรับตัวอย่างไร และจะปรับตัวเองอย่างไร จะพัฒนาตัวเองอย่างไร เพื่อให้ฉันเนี่ยได้เป็นสุดยอดในวงการ แม้ฉันจะอายุยังน้อยก็ตาม พอคุณเริ่มนะครับที่จะทำงานกับตัวเองคำถามที่ถูกต้องก็จะเข้ามาคำตอบที่ถูกต้อง ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆ ก็จะเข้ามา คุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามข้อจำกัดครับ คุณใช้ชีวิตและปรับสภาพแวดล้อมต่างๆ ปรับตัวเองตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราทำงานกับข้อจำกัดของเรา หรือความเชื่อที่จำกัดมันมีประโยชน์ครับ แต่คนส่วนน้อยครับที่อยากจะไปเผชิญหน้ากับมัน คนส่วนใหญ่อยากจะสบายในพื้นที่comfort zone หรือว่าความปลอดภัยนะครับ ถ้าเราย่ำอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้าไปไหนแล้ว นั่นก็เรียกว่าความเสี่ยงที่สุดแล้วครับ ความเสี่ยงที่สุดก็คือคุณอยู่กับที่ครับ และเชื่อเถอะครับว่าทำไมเราจึงต้องสนใจเรื่องของความเชื่อที่จำกัด และความคิดของเราที่มันคอยเกิดขึ้นระหว่างทาง ตอนที่เราเดินทางไปสู่ความสำเร็จครับ เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ต่างๆได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ ค่าน้ำมันต่างๆ ค่าข้าวนะครับ หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ครับ ซึ่งมันมีความผันผวนทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนใหม่ครับ คุณรู้เท่าทันความคิดว่ามันจะคอยปกป้องตัวเองเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ความเชื่อที่จำกัดจะคอยปกป้องคุณจากสถานการณ์ใหม่ๆ หรือสถานการณ์ที่กำลังเจอในตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ คุณแค่รู้ทันความคิดครับว่าทุกครั้งที่มีอะไรใหม่ๆ หรือสถานการณ์ที่ยากลำบาก จิตใจของเรามันจะส่งความเชื่อเดิมๆกลับมาครับ นั่นก็คือคุณทำไม่ได้หรอก อย่าไปทำเลย มันเสียจนเกินไป อย่าเพิ่งลงทุนนะ มันยาก เดี๋ยวมันจะได้รับความเดือดร้อนนะครับ มันจะเริ่มส่งสิ่งนี้มา แต่เปลี่ยนใหม่ครับ คุณช้าลงสักหน่อยในการตัดสินใจ และคุณเลือกการตอบสนองที่ชาญฉลาด ปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ ก่อนหน้านี้ประเทศของเราและโลกของเรา มันมีสถานการณ์โควิดจริงไหมครับ รวมถึงสถานการณ์เศรษฐกิจ แต่ทำไมมีใครบางคนที่ร่ำรวยขึ้นในตอนที่มีโควิดและเศรษฐกิจไม่ดีครับ เป็นเพราะว่าเขาปรับตัวจริงหรือเปล่า เขาตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้น เขาปรับธุรกิจใหม่ ปรับกลยุทธ์การตลาดใหม่ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ เชื่อเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ มันจะเกิดผลกระทบที่แย่มากๆ ยกตัวอย่างใหม่ครับ สมมติว่าคุณไปเที่ยวต่างประเทศ เราอยู่ประเทศไทย เราชินกับอากาศร้อนใช่ไหมครับ พอคุณไปยังที่ที่มีหิมะครับ อากาศหนาวมากๆ มันแทบจะทนไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่คุณเริ่มที่จะใช้ชีวิตที่ประเทศนั้น สัก 1 เดือน 2 เดือน คุณจะเริ่มชินไหมครับ แน่นอนครับ มันก็มาจากการที่คุณปรับสภาพ แต่ถ้าคุณไม่ยอมปรับสภาพตัวเอง คุณจะรับไม่ได้เลยครับ กับสภาพอากาศแบบนั้น เพราะว่าถ้าหิมะตกนี่คืออากาศมันเย็นสุดๆไปเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความสามารถในการที่คุณจะตอบสนองต่อเรื่องบางเรื่อง และปรับตัวเอง ปรับธุรกิจให้เข้ากับสิ่งนั้น สอดคล้องกับสิ่งนั้น จะทำให้คุณอยู่รอด และต่อยอดได้ทุกสถานการณ์ครับ คุณสามารถได้ทุกอย่างที่ต้องการ แม้ว่าจะเจอเศรษฐกิจอย่างไรก็ตาม คุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ครับ และในบางครั้งคุณเองก็ยังไม่มีธุรกิจแต่อยากจะเริ่มต้น มันจะมีคำว่ามันยากและกลัวจะล้มเหลวจริงไหมครับ มันไม่มีประสบการณ์จำไว้นะครับว่าสมองของเราความคิดของเราจะส่งความเชื่อที่จำกัดมาให้คุณ มันจะบอกอยู่เสมอว่ามันยากมันทำไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติถ้าหากว่าคุณรู้ทันมัน หน้าที่คุณคือขยับเล็กๆก้าวไปข้างหน้าเล็กๆก็พอครับทำให้เขาค่อยๆคุ้นชินเสมือนกับเมื่อกี้ที่พูดเรื่องของหิมะครับ ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆใส่เสื้อกันหนาวที่หนาขึ้น ให้คุณรู้สึกอุ่นและพอดี จนคุณเนี่ยสามารถที่จะเดินออกไปที่มันมีหิมะตกเยอะๆได้ ค่อยๆปรับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะทำสิ่งใหม่ๆมันจะต่อต้านอยู่เสมอจริงไหมครับ คุณแค่ขยับเล็กๆทำเล็กๆก็พอ ให้เขาค่อยๆคุ้นชินก่อนนะพอเขาคุ้นชินก็ค่อยๆปรับเป็นการกระทำที่มันใหญ่ขึ้น หรืออะไรก็ตามที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ตอนนั้นครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับ เวลาที่เราอยากจะได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการ มันมักจะมีความคิดที่หยุดยั้งเรา ก็คือความเชื่อที่จำกัด ดังที่พูดตอนต้นนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็ได้ หากเรานะครับทำตัวให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมนั้นไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งครับ สร้างสภาพแวดล้อมใหม่ หรือมองหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับเรา เสมือนกับการที่เราเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิพอดีกับตัวเรานะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้เกื้อกูลคุณเนี่ยทำอย่างไรมันก็สำเร็จได้ยากครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูลด้วย หากมันทำให้สอดคล้องไม่ได้ ก็สร้างใหม่ซะ หรือไปหาในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับตัวเรา ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ เช่น อยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ หรือว่ากลุ่มธุรกิจที่เขามีความคิดเห็นแบบเดียวกัน สอดคล้องเหมือนกัน ทำแบบเดียวกัน มี passion แบบเดียวกัน จะส่งเสริมให้คุณไปได้ไกลกว่านะครับ เพราะพวกเขาจะแนะนำสิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักให้กับคุณเสมอครับ และข้อสุดท้ายครับ สมองของเราเนี่ยมันพยายามจะควบคุมตัวเราอยู่เสมอ มันพยายามจะควบคุมการกระทำของเราอยู่เสมอ มันพยายามจะมีอำนาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่จงเชื่อเถอะว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ สิ่งที่เราต้องทำคือควบคุมความคิด ความเชื่อและการกระทำของเราเท่านั้นครับ คนส่วนมากทำไมไม่สามารถได้ทุกอย่างที่ต้องการ เพราะเขาหวังว่าเขาจะควบคุมใครสักคน หรือสถานการณ์ได้ทั้งหมด ถามจริงครับ คุณควบคุมให้ทุกคนบนโลกใบนี้รักคุณได้ไหมครับ ในขณะเดียวกันไม่มีทุกคนที่เกลียดคุณและรักคุณเสมอไป มันมีทุกอย่างคู่กันครับ และคุณไม่สามารถควบคุมได้ว่าคุณจะไม่แก่ชรา มันไม่สามารถควบคุมได้ครับ คุณสามารถควบคุมการเมืองศาสนา หรือว่าเศรษฐกิจได้ไหมครับ ควบคุมไม่ได้ ถ้าคุณรู้ทันความคิดครับว่ามันพยายามจะควบคุมและมีอำนาจ คุณแค่ไม่ต้องกระจายพลังงานไปกับสิ่งอื่นๆครับ ควบคุมตัวเองดีที่สุด เพราะนั่นเป็นการรวบรวมพลังงานไว้ที่ตัวเองแล้ว การได้ทุกอย่างที่ต้องการจำเป็นต้องใช้พลังงานสูงมากครับ เพราะฉะนั้นการรวบรวมพลังงานไว้ที่ตัวเอง แล้วพุ่งความสนใจไปจะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่ต้องการครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ 9 ธันวาคมครับ ตรงกับวันเสาร์ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม Fit Mindset Motivation Podcast Fit Event With in Bangkok นะครับ เป็นสัมมนา NLP นะครับ ในด้านของการพัฒนาตัวเอง การจัด priority จะระบบระเบียบทางความคิด รู้ต้นกำเนิดของความคิด และเปลี่ยนทิศทางของความคิดไปยังทิศทางที่คุณต้องการ และ Fit Mindset นี้นะครับ จัดในนามของช่อง Motivation Podcast คนที่เป็นแฟนคลับช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ตัวนี้นะครับเรียนสดที่กรุงเทพ โรงแรมเรดิสันสวีทสุขุมวิท 13 ครับ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ ลงทะเบียนเพียง 1,990 เท่านั้นสำหรับบัตร General ครับสำหรับคนที่ต้องการบัตร VIP นะครับเพียง 2,990 บวกกับ group coaching นะครับ 1 ชั่วโมงหลังจบสัมมนาด้วย ราคาที่ลงทะเบียนนี้นะครับ รวมอาหารและน้ำดื่มแล้วนะครับ ตลอดทั้งงานนะครับจะมีเวิร์กช็อปให้คุณเนี่ยลงมือทำและแน่นอนครับ หลังจบงานคุณจะได้เห็นชัดว่าความคิดอะไรที่เป็นความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณ อะไรสนับสนุน อะไรส่งเสริมคุณ และคุณจะรู้ชัดได้เลยว่าคุณจะไปที่ไหนหลังจากนี้ แฟนๆ ช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆ เดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆ เดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก Line ID ตามนี้ได้เลยครับ